เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม NutserX นะครับ ก็นี่เลยนะครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับสำหรับในส่วนของตัวเกม Ragnarok นะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ได้มีการอัปเดตในส่วนของ patch ใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีของใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือนี่เลยนะครับ map ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็มีตัวละคร monster ให้เราเลือกฟาร์มกันแบบจุกๆเลยนะครับ ที่หนึ่งนะครับ spawn มากกว่า ห้าหก ตัวเลยนะครับ ก็สามารถที่จะฟาร์มกันได้อย่างล้นหลามนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างสำหรับ patch วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากเติมเกมราคาถูกนะครับ ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยแล้วกัน ร้านชื่อว่า
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง NutserX ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus
อ่าโอเคนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่นะครับว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับสำหรับที่เพื่อนๆเห็นนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ map ใหม่ล่าสุดนะครับนี่เลยนะครับ map นี้นะครับก็มี monster เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่นะครับก็ที่เราอยู่ตรงนี้นะแล้วก็จะมีแผนที่ใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็คือคอมมานโดนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ monster นะครับก็มีการอัปเดตอัลบั้มเรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ monster ใหม่ทุกตัวที่เข้ามานะครับก็สามารถเลือกฟาร์มได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของการ drop item ได้นะครับว่าอยากจะได้ในส่วนของการ์ดม่วงหรือการ์ดอะไรที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมเลือกที่จะมาฟาร์มน้องจระเข้นะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เลเวลนะครับค่อนข้างสูงที่สุดแล้วนะครับตอนนี้นะก็สามารถที่จะมาเลือกฟาร์มได้นะครับได้รับในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพื่อเอามาอัพในส่วนของเนโบรานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็มีจระเข้ใหม่เข้ามามีแพนกวินนะครับเวลหนึ่งร้อยสิบเก้ามีตัวละครใหม่มี เอ็ม วี พี ใหม่นั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับมาทำการฟาร์มกันได้เลยนะสำหรับ map ใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เลย Festival Event นะครับก็มีในส่วนของกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับ Marketplace Shopping Festival นั่นเองนะครับกิจกรรม Shopping นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะครับในราคาที่สุดคุ้มนะครับอันนี้ก็จะเป็นแจกฟรีนะครับศูนย์ดอลลาร์นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมขอเลือกเป็นนี่เลยนะครับ Speed Candy หนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ขอเป็นไม้ละกันนะครับไม้ผีละกันเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับก็มีให้เลือกเยอะแยะนะก็จะเป็น rare card นะครับแล้วก็ในส่วนของ diamond นะตรงนี้ขอเป็น gacha ticket ละกันนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลนะครับอ่ะมาดูกัน เก้าจุดเก้าเก้า ดอลนะครับเลือกซื้อได้ทั้งหมดสามครั้ง อันนี้ก็คงจะเลือกเป็นนกขนนกนะครับแล้วก็อันนี้คงจะเป็นอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ขอเป็นอีเดนนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับแพ็คสูงสุดนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลเนี่ยมีให้เลือกทั้งหมด สาม อันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันเลยนะครับสำหรับ เอ็น วาย Pack นะครับนี่นะก็จะเป็นในส่วนของ Type E และ Type D นะครับก็จะเป็นในส่วนของรังผึ้งให้เราเลือกนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น C นะครับอันสุดท้ายก็เป็นเฟืองแดง ห้า อันเลยนะครับถ้าเกิดใครโชคดีก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอ่ะเลือกเฟืองแดงแล้วกันซื้อได้ทั้งหมด สาม รอบนะครับ แล้วก็แพ็คอีกแพ็คหนึ่งนะครับในส่วนของแพ็ค เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลนะครับสามารถที่จะเลือกนี่เลยนะครับขนนกได้นะโหสุดยอดมากนะครับไม่ว่าเพื่อนจะเลือกอันไหนนะครับก็สามารถที่จะย่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกอะไรก็ได้ นะครับอันนี้นะฮะขอเลือกเป็นในส่วนของขนนกแล้วกันนะครับก็สามารถที่จะแลกได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแดงหรือดำ อันสุดท้ายนะครับก็ขอเลือกเป็นเศษแล้วกันนะครับสำหรับเศษการ์ดม่วงสีม่วงสามอันแล้วก็นี่เลยนะครับอันสุดท้ายนะครับอันนี้ค่อนข้างน่าโดนมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า drop การ์ดม่วงได้น้อยนะครับ สามพัน บาทนะครับเติมทั้งหมดประมาณ หกพัน นะครับถ้าเกิดเติมกับร้านสเตราก็อาจจะไม่ถึง หกพัน นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน นิดๆนะครับก็สามารถที่จะได้ ใบม่วงมาแล้วนะครับหรือว่าการ์ดม่วงนั่นเองนะครับมินิอัลบั้มนั่นเองนี่ตามนี้เลยนะครับแต่ย้ำนะครับมันคือการสุ่มนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องเลือกดีๆนะครับว่าเราอยากจะได้ในส่วนของ mini boss อะไรนะครับก็ลองมาเลือกกันได้นะครับตรงนี้นะก็ใครที่แบบว่า drop ไปแล้วนะครับอะไรยังไงก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับตรงนี้นะแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่อันที่น่าสนใจก็คือนี่นะครับมันสามารถที่จะได้ในส่วนของเฟืองแดงสุ่มนะครับสามสิบอันนะแต่ก็กิจกรรมที่ผ่านมามันมันมันเยอะกว่านี้นะครับเออนะครับกิจกรรมที่เราใช้อยู่ยังเยอะกว่านี้เลยนะก็หลักๆแล้ว สามพัน เนี่ยผมแนะนำนะว่าเซตเนี้ยคุ้มนะครับตรงกลางนะครับได้ขนนกสีขาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบอันเลยคุ้มกว่าเยอะมากๆนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะไม่มีอะไรมาใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็คือระบบการ์ด วี ไอ พี นั่นเองเราสามารถที่จะเลือกฟาร์ม monster ในห้องส่วนตัวของเราได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปแย่งที่กับผู้เล่นอื่นนะครับก็สามารถที่จะเลือกฟาร์มได้นะครับโดยหาปาร์ตี้ทั้งหมดในแชทได้เลยนะครับว่า วี ไอ พี โจมตีอะไรอะไรนะครับสามารถที่จะมาหาตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ Voice Chat Guild เนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าร่วมตรงนี้ได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องให้หัวหรือว่าหัวหน้าปาร์ตี้เนี่ยเชิญนะครับสำหรับในส่วนของ Voice Chat นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของ Wishing นะครับหรือว่าการสุ่มนะก็ตู้นะครับที่มันให้เลือกว่าเราจะกลับไปสุ่มหน้าไหนก่อนหน้านี้นะครับเราจะกลับไปสุ่มแฟร์ไหนเราจะกลับไปสุ่มแฟชั่นอันไหนก่อนหน้านี้ที่เราเคยพลาดไปนะครับตอนนี้หายไปแล้วนะก็ไม่รู้ว่า มีการเอาออกไปเพื่ออะไรนะครับก็อันนี้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะครับก็มีแค่ในส่วนของอันแรกแล้วก็อันที่สองเหมือนเดิมนะครับก็คือการ์ดนั่นเองนะอีกอันนึงก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยในส่วนของอัลบั้มนะครับนี่เลยนะครับ Book Element นะครับนี่นะครับเป็นในส่วนของแหวนหนึ่งร้อยสิบห้านะครับแหวนใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับก็อย่าลืมมา drop กันด้วยนะก็มีหลายสายมากๆเลยนะครับใครที่เล่นสายไหนนะครับหรือว่าในส่วนของ พี เอ ที เค หรือว่า เอ็ม เอ ที เค ก็ลองมาศึกษากันดูแล้วกันนะครับ นะครับสำหรับในส่วนของประดับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับเพราะว่าหนึ่งร้อยห้าเนี่ยยังไม่มีวี่แววที่จะออกมาเลยนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยสิบห้ามาแล้วนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับจะได้เอาไปครอบครองกันนะครับในส่วนของประดับหนึ่งร้อยสิบห้านั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้นะครับตัวเกม Ragnarok Origin นะครับก็ได้มีการอัปเดตใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้ในส่วนของ Wishing นะครับหรือว่าตู้กาชาเนี่ยอาจจะมีในส่วนของแฟชั่นใหม่เข้ามาเร็วๆนี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะฮะแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ Event Guild นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาแล้วนะครับวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งถึง สองทุ่มห้าสิบ นั่นเองนะครับนี่นะครับเราสามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็คือกิจกรรมล่าสุดที่ทำการอัปเดตมานะครับก็คือเราสามารถที่จะไปตีบอสตรงนี้ได้นะครับแล้วก็บอสนะครับก็จะมีโอกาสนี่เลยนะครับ drop ของต่างๆตามนี้ด้วยรวมไปถึงจะมีบอสตรงนี้ด้วยนะครับก็คือพีโอนี่นั่นเองนะครับเข้ามาอยู่ใน map นี้ด้วยเช่นกันนะครับนี่เลยนะตรงนี้ก็จะมีบาโฟเหมือนกันนะครับเดวิลลิงก็จะมีในส่วนของเดเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนักดาบดำเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็โปริงนะครับก็จะมีในส่วนของมูนไนท์เข้ามาด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะก็อย่าลืมนะครับมาเล่นกันด้วยนะเราก็มาลองมาศึกษากันดูนะครับนี่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของของรางวัล Guild Shop Pack หนึ่ง สอง สามนะครับอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรม Event Guild ใหม่นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะยังไม่ลืมนะครับในส่วนของการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะครับลง ที โอ ซี ระดับ Hell ได้แล้วนะครับตอนนี้นะก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับเราจะได้มีใช้นะครับในส่วนของอาวุธสีแดงกันนะครับถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ลงนะครับหรือว่ายังไม่ผ่านในส่วนของ Nightmare นะครับก็มีโอกาสที่จะลงในส่วนของ Hell ได้แล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ ที โอ ซี ที่เป็นเปิดดัน Hell แล้วนั่นเองนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะก็เหลือแค่อาวุธอย่างเดียวแล้วนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยวรอ drop ในชั้น Hell เลยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการสรุปนะฮะว่ามีอะไรเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้บ้างนะครับก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำเกมต่อไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม NutserX นะครับก็ขอจบการอธิบายการอัปเดต patch วันที่ ยี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับบ๊ายบาย